อย นี่ ลูกเต่าน้อย มีแต่ขี้โคลน ยังเป็นอยู่ไหมคะเนี่ย แถวนี้นะ แถวนี้นะคะ เอาลูกไปด้วยนะ นะคะ อยู่ในที่ปลอดภัยเนาะ อยู่ในที่ปลอดภัยนะคะ อยู่ในที่ปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ FC พามาดูหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะคะ ที่เขาแทงหน่อเยอะแยะเลย นี่ค่ะ FC แทงหน่อเยอะเลย เราก็ปลูกไว้ข้างศาลานั่งเล่นของเราอะนะคะ ศาลานั่งเล่น เป็นที่นั่งเล่นของเราค่ะ FC แอบดูสามีค่ะ สามีแอบดูสามีค่ะ FC เขาขับรถตัดหญ้า <laughs> แอบส่องแอบส่องค่ะ แอบส่องไม่ให้รู้ตัวค่ะ FC เขามาต้องเบนหนีก่อน เบนหนีก่อนนะคะ FC มาแล้วมาแล้ว วิ่งวนนะคะ วนรอบสวนไผ่เราที่ว่า จะทำอุโมงค์ไม้ไผ่อะนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เคยมาถ่ายให้ดูนะคะ FC นี่ก็พอวิ่งไปก็จะเป็นรอยตัดหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรถประดิษฐ์นะคะ หนึ่งเดียวในโลก <laughs> มาแล้วต้องเอากล้องหลบ <laughs> ค่ะ เขาจะตัดหญ้าไปอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็จะเป็นไผ่ซางหม่นนะคะ FC แล้วก็แทงหน่อออกมาเรื่อยๆนะคะ อุโมงค์ไผ่ค่ะ FC ค่ะ อุโมงค์ไผ่ก็โตแล้ว 12 สิงหาที่ผ่านมานี่ก็ครบ 3 ปีแล้วนะคะ ไผ่ซางหม่นของเรา 500 กว่ากอเนี่ยนะคะ ครบ 3 ปีวันที่ 12 สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เอาน้องเต่ามาปล่อย น้องเต่าเดินไปนู่นแล้วค่ะ ทองม้วนอย่าไปทำอะไรเขานะ ทองม้วน อย่าไปทำอะไรน้องเต่านะคะ น้องเต่าเขาเดินมาไกลแล้วค่ะ ที่ปล่อยเมื่อกี้นี่ค่ะ ทองม้วนไม่เอาลูก ทองม้วน เจ้าทองม้วนเขาก็ท้องแก่แล้วนะคะ เป็นหมาที่อยู่บ้านติดกันในสวน แต่เขาไม่กลับบ้านเขาแล้วค่ะ เขามาประจำอยู่ในที่เรา ลูกเต่าน้อยไปไหนแล้ว โอ้ ลูกเต่าน้อยเขามาหมกอยู่ในนี้แล้วค่ะ FC นี่ เห็นไหมคะ FC นี่ เขามาหมกอยู่ในนี้แล้ว <laughs> นี่นะคะจะอยู่ในนี้ อยู่ในป่า ทองม้วนไม่เอาลูก นี่ค่ะหน่อไม้เขาพยายามจะแทงหน่อแตกหน่อเยอะเลยค่ะ 3 ปี 3 ปีกอหนึ่งก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ลำค่ะ FC กอหนึ่ง3 ปี 10 กว่าลำนะคะ มีตั้งแต่ 7 8 ถึง 10 เมื่อกี้นี่กอเมื่อกี้ 19 ลำ กอนู้นน่าจะ 20 กว่าค่ะ FC เราก็มาตัดแต่งใบกล้วยนะคะ ตัดแล้วเราก็แต่งแล้วเราก็ตัดซอยไว้โคนต้นเขานะคะ เพื่อให้เขาโปร่งๆนะคะ ค่ะนี่ก็พาชมสวนค่ะ FC ขอบคุณมากนะคะที่มาติดตามรับชมกัน พาชมสวนไผ่แม่น้องน้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ FC คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ FC บ๊ายบายค่ะ